วันนี้ก็จะพูดเรื่องนะครับ ว่า ถ่ายภาพอย่างไรนะครับ ถ่ายภาพวิดีโอ หรือไม่ก็เป็นการไลฟ์สดนะครับ ให้ ภาพไม่ตะแคงนะครับ ภาพไม่ตะแคงบางคนเราไป ตามงานนะครับ เอ้ยไปเที่ยว เอ้ยเรา เจอภาพที่ว่าประทับใจเงี้ยก็อยากจะไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ แต่ว่า บางครั้งเราก็รีบเกินไปนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ถ่ายอย่างไรนะครับ ไม่ให้ภาพตะแคงนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ถ้า เราถ่ายนะครับ ถ้าเราถ่ายเนี่ย เรากดถ่ายตอนเราจับโทรศัพท์ตั้งอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องตั้งตลอดนะครับ แต่ถ้า เรากดถ่ายตอนเราจับวิดีโอโทรศัพท์ตั้งอย่างนี้นะครับ แล้ว เราไปพลิก ให้เป็นแนวนอนอย่างนี้นะครับ ก็ภาพก็จะออกมาเป็น ตะแคงนะครับ เป็น ตั้งก่อนแล้วก็ตะแคงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้า เราจะได้ภาพเป็น แนวตั้งตลอดนะครับ ไม่ตะแคงนะครับ เราต้องจับโทรศัพท์นะครับ ในแนวนอน แล้วค่อยกดถ่ายนะครับ ไม่ใช่กดถ่ายตอนตั้งอยู่แล้วก็ไปพลิกไม่ได้นะครับ เราต้องพลิกก่อนให้เป็นแนวนอนก่อน แล้วก็ไป ให้เป็น ถ่ายในแนวนอนตลอดนะครับพลิกไปพลิกมาไม่ได้ ก็หรือไม่เราก็ต้องไป ตั้งค่านะครับ คือตั้งค่าก็ได้ไม่ตั้งค่าก็ได้นะครับ ตั้งค่านะครับ หมุนหน้าจออัตโนมัติก่อนแล้วครับ แล้วค่อย พลิกให้มาเป็นแนวนอนอย่างนี้แล้วก็กดถ่ายนะครับ ถ้า ถ่ายแนวตั้งก็ต้องเป็นแนวตั้งตลอดนะครับพลิกไปได้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ คือ ครับต้อง เรากดถ่ายตอนไหนก็คือ กดถ่ายตอนโทรศัพท์อยู่แนวนอนนะครับ เราอยากจะถ่ายภาพแนวนอนอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องกด พลิกโทรศัพท์ให้เป็นแนวนอนก่อนแล้วก็ค่อยกดถ่ายนะครับ ถ้าเราอยากได้ภาพแนวตั้งก็ต้อง จับโทรศัพท์แนวตั้งแล้วกดถ่ายนะครับ ถ้าเราจับโทรศัพท์แนวตั้งแล้วกดถ่ายตอนแนวตั้งเราไปพลิกโทรศัพท์นะครับ ก็ภาพจะตะแคงนะครับ แล้วก็มีเกร็ดอีกนิดนึงนะครับ คือว่าบางทีเราไปเที่ยวหรือไปที่ไหนโดยที่ว่าเราไม่ได้เตรียมตัวนะครับ ก็มีเทคนิคอีกอย่างมาฝากนะเทคนิคการถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะครับ การจับนะครับ สองนิ้ว ด้านหลังนะครับ ก็ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับ ส่วนนิ้วหน้า ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นนิ้วก้อยกับนิ้วชี้นะครับ ส่วนไอ้นิ้วโป้นะครับ ไว้ กดถ่ายนะครับ คือจับแนวไหนก็ไม่มีการหล่นนะครับแนวสูงอย่างนี้ก็ไม่มีการหล่น พลิกได้ตลอดเวลานะครับแต่ว่าเราจะใช้2นิ้วด้านหลังนะครับ ดันไปข้างหน้าส่วน2นิ้วด้านหน้าก็ดันไปหาข้างหลังนะครับสลับกันนะครับคือดันเข้าหากันนะครับ ยังไงก็ไม่มีการหล่น มุมสูงยังไงก็ไม่มีการหล่นนะครับบางทีเนี่ย เราไปเที่ยวตามป่าตามเขาเนี่ยถ้าเรายกมือขึ้นสูงอย่างเงี้ย มันก็จะได้เห็นวิวข้างล่างหรือไม่บางทีเนี่ย เพื่อนหลายคนนะครับต้องการให้เห็นหลายคนเราจำเป็นต้องถ่ายแนวสูงขึ้นไปเงี้ย ก็จะใช้มืออย่างนี้จับอย่างนี้แหละครับ ไม่มีการหล่นครับยังไงก็ไม่หล่น พลิกยังไงก็ไม่หล่นครับในกรณีที่เราไม่ได้เตรียมไม้ถ่ายไปนะครับ